ครับผมจ๊ะเอ๋มือหนึ่งมาแล้ว ตู้สล็อตตู้ผลไม้นะครับ วันนี้ก็จะมา ตามสัญญาที่ว่าไว้ หยอดบาร์อย่างเดียว อย่างเดียวก็หยอดไปแล้วครั้งหนึ่ง10 ครั้งไม่ขึ้นครับ10 ครั้งยังไงก็ไม่ขึ้นอยู่แล้ว ถ้า10 ครั้งขึ้น ก็หยอดแต่บาร์อย่างเดียวแล้วครับ บาร์เล็กบาร์25ก็ได้250ใช่ไหม100เดียว ก็ได้กำไร125 150ผมว่ามันต้อง25เหรียญขึ้นอาจจะขึ้นให้ ก็จะมาลองดู ได้ไม่ได้ ยังไงก็ไม่ว่ากันมาลุ้นกัน ก็จะเปิดสูตรแรกก่อนนะครับสูตรแรกสูตร FC แฟนตัวยงก็ว่าได้คนนี้ <laughs> แฟนตัวยงก็ว่าได้ ก็สูตร7เหรียญนะครับสูตร7เหรียญ ก็จะกดแอปเปิล2ระฆัง1แตงโม1ดาว1หมาก1ส้ม1ก็มีสูตร ก็ไม่มีบอกไฟนะครับ7เหรียญ ก็จะมาเปิดสูตร FC แฟนตัวยง ก็ไม่บอกหยอดไฟก็จะหยอดเลย7เหรียญนะครับ7เหรียญ สูตร FC แฟนตัวยง ก็จะกด Apple 2ระฆัง1 Apple 2ระฆัง1แตงโม1ดาว1แตงโม1ดาว1หมาก1ส้ม1หมาก1ส้ม1ครบ7เหรียญแล้ว ก็จะมีสูตรแตงโม10บาร์5 7 7 10แตงโม10บาร์5 7 7 10แล้วก็บาร์5แล้วก็กดสตาร์ทเริ่มแล้วก็ กดลูกศร ก็รอ30วิบอกว่ารอ30วิ แล้วก็กดเริ่มลูกศรซ้ายขวาอย่างไวว่างั้น30วิ ตอนนี้ก็10วิ 20 วิแล้ว ตามสูตร30 วิ ก็กดเริ่มแล้วก็ลูกศรอย่างไว30 วิ ถึงยัง30 วิแล้ว เริ่มลูกศรอย่างไว อ้าว ขึ้นอะไร77 77ไม่ได้กด ขึ้น77นะครับ สูตรแรกแหกหมาน <laughs> ไม่ได้เลย ครับก็ไม่ว่ากันได้ไม่ได้ยังไง ไม่ซีเรียสครับก็จะมา ต่อสูตรบาร์30เหรียญ30 ครั้งจะได้ไหม ถ้าได้ก็จะหยุด ไม่ได้ก็จะหมดเลย30 เหรียญ ก็มาลุ้นกัน หยอดทีละ10 เหรียญหรือว่าทีละ30เลย หยอด30เลยแล้วกัน จะรอไฟไหม วันนี้ก็มีคุณได้ไป300วันนี้ ไปเลย บาร์อย่างเดียว บาร์อย่างเดียว ก็ไม่เคยลองเคยลองแต่10 ครั้ง ไม่ขึ้น20 เหรียญแล้ว30 เหรียญเลย300มาลุ้นกัน จะนานไหมเนี่ย30 ครั้ง เพื่อไม่การเสียเวลา ครั้งแรก ตัดไปแล้ว ครั้งที่หนึ่ง แอปเปิล ครั้งที่สอง ไป77เล็ก ครั้งที่สาม ไป มันจะเฉียดเฉียดอย่างนี้แหละครับจะเฉียดเฉียด จะไม่ลง ครั้งที่สี่ ไป ไม่ขึ้นไม่ขึ้น ครั้งที่ห้า ไป ส้ม ครั้งที่หก ไป จะขึ้นให้ไหม มาร์ค ครั้งที่เจ็ด หมุนฟรีไหมฟรีฟรีฟรีให้ หนึ่งครั้ง ครั้งเดียว ครั้งที่แปด10 ครั้งยังไงก็ไม่ขึ้นแน่นอน10 ครั้ง ผมว่ายังไงก็ไม่ขึ้นแน่นอน ครั้งที่9นะครับดูไฟบาร์นะครับ ครั้งที่9ไม่ถึงแน่นอนนะ ครั้งที่10ไป เลย แตงโมเล็ก10 ครั้งผ่านไปไม่ขึ้น ครั้งที่11ไป ไม่ถึงไม่ถึงส้ม ครั้งที่12ไป ผมว่ายากนะบาร์เนี่ย ที่กดบาร์แล้วจะได้ คนที่กดบาร์แล้วได้บาร์เนี่ยยาก เอา ครั้งต่อไป เหลือ17 ครั้ง ไป ไม่ขึ้น30 ครั้งนี้ก็เกินพอแล้ว <laughs> ไม่ต้อง ถึง 40-50 ครั้งแล้วครับ ขอแค่30 ครั้งพอ เหลือ16 ครั้งไป จะขึ้นให้สักครั้งไหม ผมว่ากินยากอยู่ ตู้มีโปรแกรมอยู่แล้ว เหลือ15 ครั้ง ไป ไม่ถึง เหลือ14ครั้ง ไป จะเห็นสักครั้งไหมเนี่ย ส้ม เหลือ14ครั้ง ไป แตงโม นี่ก็ จะ20ครั้งแล้ว เหลืออีก3ครั้งก็20ไปเหลือ12ครั้ง ไม่ถึงแน่นอน เนี่ย นี่ก็ครั้งที่19ครั้งที่19ไป บาอย่างเดียว30ครั้ง นี่ครั้งที่20ครั้งที่20ไป ไม่ถึงแน่นอน เหลืออีก10ครั้ง ก็ผ่านไปแล้ว20ครั้งนะครับ เหลืออีก10ครั้ง จะขึ้นให้ไหม ขึ้นตัวไหนก็ได้ บาเล็กก็ได้ ไม่ถึง22ครั้งที่22ไป เลยนะ มันจะแรงไปกับเบาไป เหลือ8ครั้งเหลือ8ครั้ง ขอให้สักครั้ง ได้เห็นเป็นบุญตาสักครั้ง ไม่ ผ่านไปแล้ว เหลือ7ครั้ง แบบนี้50ครั้งก็ไม่ขึ้น <laughs> แบบนี้ กินยากกินยาก ไม่ได้ไม่ได้ เหลือ6ครั้ง เอาให้หายข้องใจไปเลย เอาให้หายข้องใจไปเลยบา30ครั้ง ไม่ขึ้นสักครั้ง เห็นไหมไม่ถึง เอาให้หายข้องใจไปเลย30ครั้งไม่ขึ้นสักครั้ง ไม่ถึง ผมว่า หยอด77หรือว่าดาวอย่างเดียว ยังจะได้ดีกว่าบาร์นะผมว่า ยังจะได้มีสิทธิ์ได้แต่บาร์นี่ผมว่าหมดสิทธิ์เลย 300เลยนะ เอาเหลืออีก3ครั้งได้ไม่ได้ยังไงก็ไม่ว่ากัน มาลองให้ดู ให้หายข้องใจไปเลย ไม่ถึงแน่นอน เอา เหลือ2ครั้งเหลือ3ครั้ง เหลือ2ครั้ง ป้าย ไม่ถึงไม่ถึงเลยเตลิด ผมว่ากินยากที่ผมบอกไว้ ยังไงตู้มันก็ไม่ยอมให้ถ้าบาร์เนี่ย ถ้าอย่างอื่นมันจะยอมให้อยู่ แต่บาร์มันจะไม่ยอมให้ ตามที่ผมคาดคิดไว้เลย เอาเหลือครั้งเดียว เห็นไหม ผมว่าหยอดแอปเปิลอย่างเดียวเนี่ย ได้ไม่ต่ำกว่า 3-4 ครั้งนะเนี่ย เอาครั้งสุดท้าย หายข้องใจแน่นอน ตู้ไม่ยอมให้บาร์ เนี่ยครั้งนี้ไม่ได้ก็ 100% ไม่ต้องไปหยอด บาร์ ตู้ไม่ยอมให้ อ้าวไป ครั้งสุดท้าย ไม่ได้ สรุปไม่ได้ อย่างที่ผมคิดไว้นะครับ ตู้จะไม่ยอมให้ บาร์ตู้ฉลาดอยู่แล้วไม่ยอมให้บาร์อยู่แล้ว ผมว่าหยอดสัก50ครั้ง ก็ไม่ได้ ตู้ไม่ยอมให้ ครับ ก็ สูตร FC ครั้งแรก ก็ ไม่ได้นะครับไม่ได้ สูตร FC แฟนตัวยง <laughs> หยอดให้แล้ว ก็จะรวมสูตร FC หยอด คลิปต่อไป ฝาก กดถูกใจกดติดตามให้ด้วย แล้วกัน จ๊ะเอ๋มือหนึ่งครับผม